อืม อืม อืม
เสียงนี้
นอนมวนคักเขา
ถ่ายรูปแบบนี้
อืม
อยากนอน
มาดูพี่ยมะครับกล้วยหลาน โอ้ เดี๋ยวพี่ยมะคือเดี๋ยวมากล้วยหลาน
คนหลายไปใส่หมดเลย
หืม
คนหลายไปทางไหนหมดเลย
แม่ไปหาหมอครับ ส่วนจีซูเราก็ ทำน้ำมะพร้าวทำกับข้าวครับ
นอนหลับแล้ว
อะไร
อยากนอนแห้ง
อืม ส่วนน้องเราก็หน้าบูดอุตู้ครับ น้องกรวิทย์ อืม เป็นผู้ใหญ่หมอกล้วยหลานโอ้โห สุดยอดจริงๆ เอ้ยกล้วยหลานวะ
ไม่กลัวจะลูกนะ
อืมไม่ก็ลืมแม่นอยู่บ่ แท้จีสุว่าบ่เคยกล้วยลูก
ก็ยังเสียเนาะมาแต่เหตุงานก็มากล้วยเสียนี่ก็มาแต่เหตุงานก็มากล้วย
อืม
แผนกอยู่สนิท
อืม เงียบสไตล์พ่อ กล้วยหลาน แต่งตัวก็สุดยอดแล้ว แกไม่เคยแต่งตัวดีหรอกครับ จะแต่งตัวดีเป็นหรอพ่อ
แต่งได้เลยก็ไปลงขี้ตุ่มคือเก่า
นั่นเห็นไหมครับ ก็เลยแต่งแบบนี้ดีกว่าครับ หาจะไปเป็นครับ <laughs> เอาแต่แกแต่งเลยครับ
ทำเรื่องไปเรื่อยๆ
ตามสไตล์แกว่าแกมันทำงาน แต่งสวยแต่งหล่อไม่ได้ จะเป็นไปเที่ยว ไปกินเหล้าเนี่ยแต่งหล่ออยู่ไปกินเหล้านี่
ก็กินเหล้าบางวันก็ไปชุดนี้แหละชุดอย่างนี้แหละมันมีหลายตัวเสื้อผ้า
อืม อืม ว่าเดี๋ยวไปเปียกบ่ว่า เดี๋ยวไปเฮียนงานบ่
บ่ได้ไปไปรอข้อง
ไปหลอกข้องบ่
หมดสามขวดเนาะ
บ่กลางคืนไหมอุบสามขวดว่าซั่นไปกลางคืนไหม
คืนได้เมาแล้วเนาะหมดไปรอข้องเขาจะเปิดน้ำข้อง
อืม
ชี้ให้หน้าปัง
ไปลอกคลองช่วย
อืม
หมู่บ้านนะครับหมดไปสามขวดว่าซั่น นั่งกินกันจะคนหนึ่ง
สี่คนเนาะ
นั่งกันกี่คนสี่คนนะครับนั่งกินกันสี่คน สามขวด
แม่น
เปิด เจ้าคักขึ้นแน่เถอะ
กินเล่น
อืมมันเหล่นอยู่บ่ขวดใหญ่ขวดน้อยล่ะ
ๆขวดใหญ่อันนึงขวดหน่อยสอง
โอ้ ป้าที่โต มันคือเอาเรื่องเหรอวะ คือว่ากิน ขวดเอ็มร้อยพอแล้วเอ็มร้อยเปิดฟ้าพอแล้ว
เขาเขาพักกินหรอกกินน้ำเขาไป
อืมบ่แม่นดอกสิไปซอยงานเขานี่มีแต่อันนี้อย่างเดียว มีแต่สิไปกินเหล้าครับพ่อพี่น้อง แกไปกินเหล้าอย่างเดียวนะ
โอ้แต่ไม่ได้พ่อหวานก็ไม่เอา ไม่เสร็จหรอก
นี่
อยู่แผนกดึงลอกมือ
นี่นี่เสียงว่าแกทำงานสุดยอดจริงๆครับ ดูหน้ากรวิทย์หน่อย อือหือ
หนักหนัก
หน้ากรวิทย์ กรวิทย์บอกเฮ้ย เวียนหัวแล้วเออรับก่อนเด้อ พ่อกับแม่ไม่อยู่ครับกรวิทย์ พ่อกับแม่ไปส่งน้องแล้วก็ พี่ออนไปหาหมอนะ จะได้ ผู้หญิงเหมาะเสียขาด เสียเหมาะเสียขาดนะครับ ได้มากวยหลานแทน โอ้โห กำลังเคยเห็นกวยหลานนะนี่ เสียบมากวยหลาน ดูครับดู เปิดดีๆนะเจ๊โสนะ หืม ไม่ต้องแปลกครับผม
เดี๋ยวไว้จะนอน
ทำไมผมถึงชอบเรียกว่าเจ๊กับเสียครับ พวกเขาให้ตั้งผมชายผมก็เลยเรียกเสียกับเรียกเจ๊นะครับ อืม
นิดหน่อยก็อีกอย่างสี่แหละนิดหน่อย
อืม เพราะว่าเราเราขาวจุพูน
อืม
หมายถึงหำ พาม
มันหัวเลย
อันนี้เห็นได้นะ
มันไปนำพอ
มันเบิ่ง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  มันก็จะได้ อืม อืม อืม
เสียงนี่
มันมันคักเขา จอยไปใส่จอยมามาไหม
นี่นี่นี่มัน นี่มันคือมีสีนี่
มีสีอย่าง
เดี๋ยวมัน
ฮะ
นิ้วสารไหม
มีหา
สี
นั่นดิไม่มี
โอ้โหมันจะ
มันกำไว้มันกำไว้
กำแหวนอยู่
มันเป็นธรรมดาของเด็ก
ผมก็ดูว่ามีสี
ถ้าวันนี้พูดไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะครับ ขออภัยด้วยเพราะว่าเสียงแหบๆสักหน่อย
มันจะกำสีเนาะ
เล็กหน่อย อืม
มันกำไทยรูป
กิจกรรมถ่ายรูปแล้วนะ ผมมีสี่นิ้วนะครับ อะไรประมาณนี้
เออมันมีสีนิ้วนี่
มีหาฮะ จะมีสี่นิ้วเกินไปดอก
สุดท้ายมันว่าเสื่อน
กำไปนิ้วหนึ่งดินิ้วโป้งเนี่ย
นี่
กำอย่างนี้นะครับเรากำกันอย่างนี้
ก็มันบ่เห็นเลยมันบ่เห็นเลยนะกำที่ไหนกำ
เอานิ้วโป้งไว้ข้างใน มันก็เลยเป็นสี่ แต่จริงมีห้าครับ
มันถ่ายแบบมันมันแนมเลย
อ๋อครับเป็นไง
นี่เป็นสี
มองนี้มองนี้มีสี่เพราะว่านิ้วโป้งกำอยู่ แก้มตุยแก้มตุย แก้มตุยเริ่มขาวแล้วแก้มตุย
มันออกมา หนาวโอ้นิ้วโป้มันหนาว
แม่นว่ากำให้มัน
มันลิบไปเลยตัวนี้มันลิบไปเลยสิ
มันคือ
ก็เบิ่งว่า
คืออยู่
ปกติเขากำเห็นเห็นเห็นขาว อันนี้แนมเห็นแนม
มันเล็กหน่อยมันยังกระดูกยังบ่แข็งแรงครับ มันก็เลยมุดเข้าไปลึก แก้มตุ้ยอีหลีสุดยอดเลย
กินนมหลาย เออสององค์สามองค์
อืมมันจะออดอีกเด้อประเด็นพี่เมาะ
ที่ซีมันน่ะกี่กี่มัน
อืม
ตัวองค์สี่ตัว ตัวสอง
สุดยอดสุดยอด
ตัวเลย
สุดยอดจริงๆ แม่หมาหรือแม่น่ะ
มันเขาอยู่
บ่หมา
มันมาไปแล้วกินไก่เขา
หมายถึงหมาผู้อื่นน่ะ หมาผู้ใดนี่ล่ะก็เต็มบ้านอยู่ ออกแม่แพ้ลูกอีกซะ บ่ชนะเลี้ยงหมาเด้อบัดทีนี้ แค่ผ่านตัวเดียวก็พอแล้วกับน้ำตาล หืม เฮ็ดคือเนาะ
นอนแล้วมันนอนเลย
นอนคือคือเด้เขา
มันห้องกลางคืนแง่แง่แง่ ปวดขี้
บ่ได้ปวดขี้ดอก นั่นล่ะบัว อันนี้ก็บัว มีแต่บัวกับบัวครับ
มันมันซื้ออย่างนี้
บัว
นะ
ชื่อบัว
มันบัวอย่างนี้พี่
บัวซื่อๆนี่
พี่มันก็บัวเลยจ้ะ
อืมพี่กับบัวบานน้องใบบัวอันนี้บัวซื่อๆ
อ๋อบัว บัวอยู่ในน้ำ
อืม
บัวแดง
บัวแดงคืออยู่บัวแดง ซื้อบัวซื้อพอแล้วเทจัดแล้วซื้อบัว สามพี่น้องตระกูลบัว จับจัดเลย
เอิ้นทีเดียวก็ได้ได้สามเลยจ้ะ
ฮะ
เอิ้นทีเดียวได้สามเลยบัวสิ
อืม
มามาสาม
เออที่เราหันสามเลย
อืมมา
บัวหันมาสามคน บอกก็จะมีคำนำหน้าอยู่ดอก ก็จะมี ใบบัว
คำ
บัวบาน
คำ
บัว
มันมีใบอยู่แต่คนเอิ้นที่มันเอิ้นบัวหมดเนาะ
ก็จะเอ็นบัวแล้วเนาะ
อืม
ใบบัวใบบัว ครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง SOMCHAI ELE ครับ สวัสดีครับวันนี้มาดูพ่อกล้วยหลานโอ้ กันนั่นคือเห็นครับพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ
มาคุยน้ำกัน
หืม สองพยาบาลหายไปแล้ว
มาคุยน้ำกัน